แผ่นดินไหวขนาด 7.7 ในเมียนมาที่สะเทือนมาไทยจนตึกสตง.พังถล่มแต่เมียนมาหนักกว่านั้นเพราะเมืองหลวงพังพินาศจนอาจต้องย้ายเมืองหลวงหรือสร้างกรุงเนปิดอว์ขึ้นมาใหม่เลยเรื่องนี้รัฐบาลทหารเมียนมายอมรับเองว่าผังเมืองกรุงเนปิดอว์ต้องร่างขึ้นใหม่จากความเสียหายใหญ่หลวงผลจากแผ่นดินไหวขนาด 7.7 เมื่อปลายเดือนมีนาคมนั่นเพราะอาคารบ้านเรือนเสียหายหนักหรือไม่ก็พังทลายเนื่องจากสร้างบนชั้นดินอ่อนสำนักข่าว BBC รายงานว่าได้เห็นหลักฐานบ่งชี้ว่าอาคารรัฐบาลกว่า 70% ในกรุงเนปิดอว์เสียหายหนักจากแผ่นดินไหวไม่ว่าจะอาคารกระทรวงแรงงานกระทรวงผังเมืองอาคารศาลและอื่นๆซึ่งจนถึงตอนนี้การซ่อมแซมก็ยังไม่เริ่มทางรัฐบาลทหารเองก็ชี้ว่าจะต้องสร้างอาคารเหล่านี้ขึ้นมาใหม่โดยต้องทนทานต่อแผ่นดินไหวที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตแล้วตอนนี้รัฐบาลเมียนมาจะทำอย่างไรในวันที่อาคารรัฐบาลใช้การไม่ได้ BBC รายงานว่าสำนักงานของภาครัฐหลายแห่งรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการท่องเที่ยวถูกย้ายไปยังนครย่างกุ้งซึ่งเป็นอดีตเมืองหลวงนั่นเองส่วนกระทรวงอื่นๆหากไม่ย้ายไปย่างกุ้งก็ย้ายที่ทำงานไปยังหอประชุมที่สร้างจากเหล็กและเหลือรอดจากแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวกรุงเนปิดอว์นั้นมีขนาดใหญ่กว่าลอนดอนอย่างน้อย 4 เท่าแต่กลับมีประชากรอาศัยอยู่น้อยนิดจึงกลายเป็นความโอ่อ่าที่ดูเกินควรอย่างถนนเส้นหลักที่ไปยังอาคารรัฐสภาที่กว้าง 20 เลนแต่แทบไม่มีรถวิ่งผ่านเลยสำหรับการก่อสร้างอาคารกรุงเนปิดอว์ใหม่คาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกหลายปี